สวัสดีโรงพีชิดาบทสวัสดีหนังไทยนะคะ
ครับผม ครับแล้วก็อันนี้ครับรอบสื่อแล้วเป็นยังไงบ้างดู feedback คนดูกับหนังที่เราเป็นนางเอกอีกเรื่องหนึ่ง
ก็รู้สึกตื่นเต้นก็ตอนแรกก็คาดหวังว่าแบบว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงเนาะแต่พอหนังได้ออกไปแล้วเนี่ยก็คือก็ต้อง เรียกว่าไงให้คนดูได้ตัดสินแล้วไม่ใช่อยู่ที่เราแล้วเนาะก็รู้สึกว่าแต่ก็กระแสตอบรับก็ดีเหมือนกันนะคะก็เห็นคนดูก็แบบอินไปกับหนังแล้วก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนาดเราดูแล้วดูอีกรอบก็ยังตกใจเหมือนกันรู้สึกว่าค่ะ
ครับ อยากให้เกริ่นนิดนึงคือเราคงไม่ spoil อยู่แล้วอย่าเกริ่นเพราะว่า หลายคนเห็นน้องพิมเนี่ยกับหนังผีจะเป็นอะไรที่แบบชินตาเรื่องนี้ บอกคนดูหน่อยว่าจะมีอะไรที่แตกต่างไปบ้างครับ
สิ่งแรกเลยที่มันแตกต่างก็คือเป็นบทบาทพิมที่โตขึ้นนะคะแล้วก็ การพลิก character การสวิตช์อารมณ์ของในเรื่องอะค่ะคือถ้าเข้าไปดูจะรู้เลยว่าอารมณ์มันไม่ใช่แค่นี้มันแบบมีไต่ขึ้นแล้วก็ดิ่งลงคือทั้งเรื่องเลยก็จะได้เห็นการแสดงที่พัฒนาขึ้นของพิมด้วย
อืม
แล้วมันก็ไม่ใช่มีแค่ part น่ากลัวมีทั้งความรักสดใสโรแมนติกด้วย
ครับ
จากบทที่อ่านนี่ต้องทำการบ้านอะไรมากไหมฮะ
เยอะมาก <chuckles> ทำการบ้านเยอะมากค่ะเราอยู่กับตัวละครเป็นเดือนเป็นเดือนเลยค่ะแล้วก็ มีการควบคุมตัวละครแล้วก็มีการเวิร์กช็อปให้แบบนักแสดงใกล้ชิดสนิทกันอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องเล่นด้วยกันตลอด
ครับผม ถ่ายต่างจังหวัดแบบว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
อุปสรรคจริงๆไม่มีเลยนะทุกอย่างเต็มใจมากแต่ว่า
แมลงหรืออะไรอย่างงี้
อ๋อแต่ถ้าพูดถึงแมลงพวกอะไรพิมอาจจะแพ้หญ้าแล้วคือแบบในเรื่องอะ
อ๋อ
เล่นกับหญ้าอะไรเงี้ยตลอดเลยแล้วเพราะฉะนั้นขาพิมอะคือถ้าแบบบางฉากสังเกตจะเห็นว่าเป็นตุ่มแดงๆคือแพ้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอุปสรรคแค่นี้
อืมพูดถึงในกองนิดนึงเบสเขาชอบแกล้งเราเหรอฮะ
ใช่ เบสชอบแกล้งขี้แหย่ค่ะก็แต่ก็ดีสนุกดีเวลาแบบถ่ายง่วงๆก็ถ่ายตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนแกล้ง
อืมแล้วเราแกล้งกลับบ้างไหม
แกล้งค่ะเราไม่ปล่อยให้เขาแกล้งเรา
อ๋อเหรอสองคนลุมเลยวะลุมแกล้ง
มีบ้างมีวางแผนแผนแกล้งอะไรอย่างงี้
อืม อืมแล้วเขาแกล้งไงคือเอา
เขาแกล้งเรา
พวกแมลงหรือเอาหรือว่ามาแกล้งเป็นหลอกเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาชอบมาหลอกผีเขาวางแผนเลยนะคะว่าแบบพอตอนเรานอนเขาวางแผนเลยว่าจะเข้ามาตอนไหนจะทำให้ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมแล้วจริงๆเรากลัวไหม
ตอนแรกจริงๆอะไม่กลัวเป็นคนไม่ได้ไม่คือไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอมาเล่นเรื่องเนี้ยเราทำให้เราแบบว่าเราเชื่อเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าเราได้เจอ
อืม แล้วจริงๆตอนที่บอกว่าได้ยินเสียงระนาดเนี่ยคือได้ยินพร้อมเลกเตอร์หรือว่าได้ยินคนละวันกัน
ได้ยินพร้อมเบเกอร์เลยคือเรานอนห้องในเซตในเป็นเซตในห้องห้องของกองในฉากในเรื่องนะคะแล้วก็คือคืนนั้นอะแล้วแบบประมาณตี
อ๋อเหรอ
3ตี 4ก็ได้ยินเสียงระนาดแบบมันเลงดังมากแล้วก็เป็นจังหวะเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้ยินพร้อมกันเลย
อืม อืมแต่เห็นเบสได้ก็ได้ยินเหมือนกันแต่ว่าคนละวันกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับ
เขา เป็นเทวดา <chuckles>
แล้วงั้นเราคุมโปงเลยเหรอฮะ
ใช่คือแบบไม่กล้าโผล่องค์นี้ก็เลยโผล่ออกมาจาก ผ้าห่มกลัวจริงๆมีพระอยู่ข้างๆหัวด้วยนะแต่แบบ ก็กลัว
จริงๆจริงๆในกองถ่ายนี่คือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ก่อนถ่ายอะไรไหม
นี่ไงแกล้ง
อ๋อ
ไหว้ค่ะไหว้ตล
อืม
ครับแล้วตอนนี้ช่วงนี้นอกจากเรื่องคนทรงผีแล้วมีผลงานอะไรอีกบ้างที่จะมาฝากแฟน
มีซีรีส์ของช่องไทย PBS ค่ะเรื่องชายชรากับหมาบ้าเล่นกับอาหนิงนิรุตแล้วก็พี่จิค่ะแล้วก็มีพี่ชาคริตแย้มนาม
ๆครับผมตอนนี้ก็ในปีหน้าจะมีผลงานอะไรบ้างทำ plan บอก
ก็เรื่องนี้แหละค่ะซีรีส์ที่ว่าไปใช่
อ๋อครับผมตอนนี้คือจบตรีนานแล้วเนาะจบปริญญาตรีนานแล้ว
อืม
จบนานแล้วค่ะ
ยังไม่มี plan จะเรียนโทใช่ไหมเอ่ย
ยังค่ะพิมอยากคือถ้าพิมรู้สึกว่าพิมอยากเรียนพิมอยากหาอะไรที่เป็นใหม่ๆที่แบบไม่ใช่ด้านเนี้ยอยากหาอะไรที่แบบว่า อะไรที่มันแบบว่าเป็นอีกแขนงหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาความแปลกใหม่ให้ตัวเองมากกว่าแต่ยังหาอยู่ว่ามันคืออะไร
อืมครับผม
ถามบท love scene love scene ถามบท love scene
อ๋อบท love scene เรื่องนี้เรียกว่า love scene เต็มที่มากกว่าที่เคยด้วยนะแต่อยากให้แฟนๆไปดูแต่อยากให้พูดถึงความรู้สึกตอนถ่ายทำหน่อย
ใช่เป็นเรื่องแรก จริงๆตอนถ่ายทำอะ เรา take น้อยมากนะคะเพราะว่าผู้กำกับทีมงานเขา save ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็เบสที่เข้าด้วยกันก็แบบว่าก็ take care เราดีก็แบบขออนุญาตก่อนไหว้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใช่แล้วก็มีการเวิร์กช็อปซีนนี้โดยเฉพาะด้วยทำให้เรารู้สึกแบบโอเคกล้าเล่นแล้วก็เชื่อใจกันและกันมากกว่า
อืม
อืมพูดถึงสถานที่นิดนึง บึงบัวนี่ สถานที่จริงสวยเลยไหมฮะ
โอ๊ยสวยมากค่ะเป็นสถานที่จริงคือเป็นของผู้กำกับนะคะประมาณ100ไร่เขาเซตขึ้นมาหมดเลยทุกอย่างตอนแรกมันไม่มีบัวนะคะแล้วเขาก็เอาบัวมาสร้างทุกอย่างในนั้นคือสร้างหมดเลยตอนแรกก็คือเป็นพื้นที่เรียบหมดเลยทุกอย่างคือเนรมิตใหม่หมดเลย
อ๋อ อืม
แม้กระทั่งองค์พระแล้วก็บ้านพลอย แล้วก็งานลอยกระทงทุกอย่างสร้างขึ้นใหม่
อืม
ด้วยชาวบ้านที่อยู่ที่สระแก้ว
อืม อืมแล้วชาวบ้านก็
เล่นด้วยค่ะ
<laughs>
<chuckles> ถ้าเห็นว่าเอ็กซ์ตร้าที่เล่นในเรื่องเป็นชาวบ้านเนี่ยก็คือเป็นชาวบ้านจริงๆ
อืมแล้วก็เป็นฝีมือของทางชาวบ้านด้วยที่ทำ
ใช่เขาเก่งมากค่ะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแม้กระทั่ง
ต่าง
prop ต่างๆเขาออกแบบการ match สีเขาก็ทำกันเอง
ๆอืมที่เป็นผ้าโยงลงมา
ใช่ผ้าไทยอะไรเขาทำเองหมดเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยภูมิปัญญาไทยอะมันไม่แพ้ใครใดๆในโลกไม่แพ้อะไรเลยนะจริงๆ
ครับถ้าเกิดมีคนบอกว่าเวลาดูเบสเล่นหนังแล้วเห็น หนังผีบ่อยอ่ะต่อไปอาจจะกลายเป็นเจ้าแม่หนังผีจะรู้สึกว่าไง
รู้สึกก็ขอบคุณขอบคุณยอมรับและขอบคุณแต่ก็จริงๆแล้วก็พิมก็อยากลองเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันอยากลองเล่นแบบอื่นๆที่แบบว่าให้ทุกคนได้เห็นกันบ้างอะไรเงี้ยเช่นแบบ โรแมนติก comedy ตลกไปเลยหรือว่าดราม่าจัดๆไปเลยหรือว่าอะไรที่แบบว่าแหวกแนวหรือว่าเป็นแบบ
ตลก
เรียกว่าอะไรอะ ท้าทายเรื่องการแสดงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะเป็นพิกลพิการหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันแปลกๆไปเลยใช่น่าลอง
อยากให้ฝากครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์แล้วก็ Instagram ด้วย
ได้ค่ะก็ขอฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะกับเรื่องคนทรงผีค่ะก็ 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ก็รับรองว่าครบรสจริงๆค่ะมันไม่ใช่มีแค่ความกลัวมีทั้งโรแมนติกเศร้ารักคือมีครบจริงๆรับรองว่าเต็มอิ่มแล้วก็แบบว่ากลมกล่อมอะครบทุกรสชาติจริงๆค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับแล้ว Instagram ครับ
ค่ะแล้วก็Instagram พิมนะคะก็พิมพ์ลัทค่ะ PIMLATH ค่ะก็ไปตามกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ